ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกับรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในครั้งที่แล้วได้พูดเรื่องของคำว่าร้อนไป คำว่าร้อนก็ต้องคู่กับคำว่าหนาวใช่ไหมคะ คำว่าหนาวค่ะ ภาษาเขมรออกเสียงว่าโรเงีย โรเงีย แปลว่าหนาวค่ะ เป็นคำสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกเสียงรอสระโอ และพยางค์ที่สองเสียงงอสระเอีย แต่พยางค์แรกไม่ต้องออกเสียงเต็มนะคะ โรเงีย โรเงีย แปลว่าหนาวค่ะ โรเงียนะ โรเงียนะ หนาวมาก โรเดลโรเงีย โรเดลโรเงีย ก็แปลว่าฤดูหนาวท่านผู้ฟังได้มาครบ3ฤดูแล้วนะคะ ฤดูฝน ฤดูร้อน และวันนี้ก็คือฤดูหนาว โรเดลโรเงีย ฤดูหนาวค่ะ ខ្ញុំចូលចិត្តរដូវរងា ខ្ញុំចូលចិត្តរដូវរងា ชอบฤดูหนาว នៅតំបន់ភ្នំធាតុអាកាសរងាណាស់ នៅតំបន់ភ្នំធាតុអាកាសរងាណាស់ แปลว่าในพื้นที่ภูเขาเนี่ยอากาศหนาวมาก ឆ្នាំនេះធាតុអាកាសរងាជាងមុន ឆ្នាំនេះធាតុអាកាសរងាជាងឆ្នាំមុន ปีนี้อากาศหนาวกว่าปีก่อน បើធាតុអាកាសរងាត្រូវពាក់អាវរងា បើធាតុអាកាសរងាត្រូវពាក់អាវរងា ถ้าอากาศหนาวต้องสวมเสื้อกันหนาวหรือเสื้อหนาวค่ะ អាវរងា ก็คือเสื้อหนาวนะคะ អ្នកក្រអត់មានលុយទិញអាវរងា អ្នកក្រអត់មានលុយទិញអាវរងា คนจนไม่มีเงินซื้อเสื้อหนาว រដូវរងាចាប់តាំងពីខែណា រដូវរងាចាប់តាំងពីខែណា ถามว่าฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่เดือนไหน រដូវរងាប៉ុន្តែធាតុអាកាសអត់រងាទេ រដូវរងាប៉ុន្តែធាតុអាកាសអត់រងាទេ ฤดูหนาวแต่อากาศไม่หนาวหรอก คำว่าหนาวออกเสียงว่า โรเงีย โรเงีย เวลาของรายการได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ โปรดติดตามรายการของเราในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เดนขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ សុខសប្បាយគ្រប់គ្រប់គ្នាจ้า ขอให้สุขสบายทุกๆท่านนะคะ
ที่นี่สถานีวิทยุศึก